อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ วันนี้นะครับ WAEHASSAN TRANSTECH นะครับจะพามานะครับเปิดท้ายนะครับ เพื่อหาสูตรลับในการอัตราทดเฟืองท้ายครับ ซึ่งเมื่อเช้านะครับก็จัดไปสี่คลิปนะครับผมก็วิจัยลงตัวแล้วครับว่าก่อนที่พี่น้องจะไปเชียงกงนะครับ จะมาอยากได้เฟืองท้ายแบบไหนนะครับ ว่าจะตรงใจในการใช้งานเอามาดูเลยนะครับ ผมสรุปสูตรมาได้ตามนี้แล้วครับ สูตรการหาอัตราทดเฟืองท้ายที่อยากได้นะครับ ก็สูตร เกียร์นะครับ คูณด้วยอัตราทดเฟืองท้าย เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามหนึ่งหนึ่ง อันนี้ที่ผมหามานะครับ จากยาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ครับที่ป่าโจ้บอกให้จัดให้นะครับ บอกใช้ยาง สิบเอ็ด อาร์ อย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่น นะครับ คูณด้วยนะครับรอบเครื่องนะครับ คูณด้วยรอบเครื่อง หารด้วยความเร็วความเร็วของรถนะครับ อยากให้ความเร็วรถเท่าไหร่อ่าต่อไปก็เอามาดูเลยครับมาดู มาแทนค่ากันเลยนะครับ มาแทนค่าเลย อ่าเกียร์อ่าเกียร์นะครับ เกียร์นี่ ส่วนมากก็ต้องเป็น overdrive นะผมจะเอาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ก่อนครับ อัตราทดในเกียร์สุดท้ายนะครับอ่าแล้วก็อะไรนี่คือเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายที่เราต้องการหา อ่าเท่ากับแทนค่าเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามหนึ่งหนึ่ง นี่ครับเป็นค่าคงที่ที่ผมหามานะครับ จากการวิจัยเมื่อเช้า คูณด้วยอ่าอยากได้รอบเครื่องเท่าไหร่ครับ อ่าอยากจะใช้รอบเครื่องเท่าไหร่อ่าสมมติว่าใช้รอบเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะ ว่าถ้าใช้รอบเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยจะให้วิ่งได้ เจ็ดสิบอ่านะครับ ก็แทนค่าเลยครับ แทนค่าเลย ผมก็จิ้มเครื่องคิดเลขมาแล้วครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับเอามาคูณ หนึ่งพันสองร้อย หารได้ เจ็ดสิบอ่ะผมคิดมาแล้วได้ สามจุดสามหนึ่ง นะครับ สามจุดสามหนึ่ง อ่าแล้วคราวนี้นะครับ อัตราทดของเกียร์ไปคูณกับเฟืองท้ายเนี่ยนะครับ ถ้าอยากได้อัตราทดเฟืองท้ายอ่ะก็เขาเอาเอาอัตราทดเกียร์ครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับอ่าเอาไปหาร สามจุดสามหนึ่ง นะครับ อ่าจิ้มมาแล้ว ได้ สี่จุดสี่เจ็ด นะครับอ่าตามนี้เลยครับ สี่จุดสี่เจ็ด อ่าก็หมายความว่านะครับพี่น้องท่านไหนนะครับ อาจจะนะครับเปลี่ยนเครื่องนะครับจากเครื่องเล็ก จากเครื่องเล็กที่ว่าความเร็วรอบ นะครับ ความเร็วสูงสุด สองพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นเครื่องใหญ่ความเร็วรอบสูงสุดก็อาจจะเหลือ สองพันสองร้อย นะครับ ความเร็วปลายก็จะไม่ได้นะความเร็วปลายจะไม่ได้ อ่าแต่ส่วนมากจะมาคิดที่นะครับ ความเร็วรอบใช้งานกันนะอยากให้ความเร็วรอบต่ำๆเพื่อให้ความประหยัดน้ำมันครับ ซึ่งแรงบิดก็สามารถพารถไปได้นะครับอ่า เนี่ยครับผมก็วิจัยมาได้แบบนี้นะครับ ผมว่าสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สูตรนี้นะครับใช้กับยาง สิบเอ็ด อาร์ นะครับ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ นะครับ การแทนค่าอยากให้รถมีความเร็วเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ใส่ไปเลยครับ คูณหารไปนะเขาได้อัตราทดมาตามที่ต้องการแล้วไปหาที่กงเอาครับนะครับไปเปรียบเทียบเอานะครับ